เออคณะสดีก็อยู่คณะดีเพียนั่นนี่ผู้ดีเพียงที่
ก็
เนี่ย
นี่นี่ลำบากกับยาค่ะ
อะไรมา
ยาฆ่าแมลง
ตัวลายนี่ก็ไม่เจอไป
ปัญหา
ใส่ใส่หลายโพดนะ
เมืองไทยฮู้เลยมีปัญหามาก่อนเมื่อเช้าปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้ตอนนี้ตรวจเข้มที่สุดเลยแล้วหน้ามันไหลลง
อืมแม่นแล้วแม่นแล้ว
เอาพื้นที่สูงปลูกกะหล่ำปลูกข้าวโพดปลูกทุกอย่างใส่เอาผักไปยาแล้วคนต้องพื้นล่างน้ำบดี
น้ำพอดีแม่นแล้วแม่นแล้ว
พี่พี่สาวเอ่ยตอนนี้เป็น manager อยู่เกี่ยวกับ environment the high
อืม high level
Yeah, yeah, yeah.
เจอไปโอ้
Strict
ตัวเบิร์ดแต่ทำอะไร
strict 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 เพราะว่าต้องเช็คบางครั้งเขาเขาไม่รับผิดชอบต่อสังคมเขาอยากได้หลายๆแต่ถ้าเอาให้ความรู้เพิ่นเนาะเข้าใจ
อืม แม่นแล้ว
เขาก็อยู่ต้นน้ำ
โอ้ยอันอันนี้เขียนเขียนภาษาลาวได้นำบ่
ค่อยอันนี้ค่อย
ได้
เขียนได้อยู่
นี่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 คักนี่นี่นี่ในเบิงเนี่ยนี่นี่เอาถ่ายดินี่ภาษาภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศส
เออเขียน
ภาษาลาว
เขียนผลงานนะ
เอ
เอาไปแต่ค่อยยังเขียนบ่ได้เลยแต่มันก็คือคือภาษาไทย
อ
แม่นแล้วแม่นแล้วแม่นแล้ว
แต่อ่านได้แต่ให้เขียนให้เขียนคือเลยบ่ได้
อืม
เก่งมากเลย จะอยู่จักมือนี่
เอาพวกเราอยู่
คือผู้เห็นมานี่ก็
ค่อยมาได้บ่มาได้มาเมืองเมืองเราได้ส่งมือเลยส่งมาแล้ววันจันทร์นะค่อยมาเดี๋ยวนี้เป็นวันพุธ
จึกสั่งบ่เห็น
เอ่ออยู่อยู่สามวันอีก
ต้นไม้ต้นไม้
อยู่นี่อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งอีก
แล้วไปไหนไปหลวงพระบางหรือเวียงจันทน์
บ่บ่กับเวียงจันทน์
จึกไปในหนึ่งอยู่ไปใน
ไฟมาเนาะลงหลวงน้ำทาลงลงสลีเลย
เอ่อลงอยู่บุญเนื้อ
อ๋อมีเครื่องบินลงลงบนเหนือเลยวะ
แม่นแล้ว
อ๋อบินเหนือมีมีมี airport นะ
มี airport
โอ้ชอบบุญเหนือมี airport วันหลังบินมา
โอ้มีมีมีเครื่องบินน้อยๆนะ
อ๋อ
แม่นแล้วนะ
มีเครื่องบินน้อยๆ
ไม่ได้บินไม่ไม่ใช่
มี มีแต่สิบคนเลย
อ๋อ
นึกว่าบินมาเดี๋ยวจะค่อยจะได้บินมาบอก
ไปเครื่องบินน้อยๆ
บินส่วนตัวมาจากเวียงจันทน์
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เห็นนะ
ซื้อ
ค่อยค่อยนั่งรถมาคุกขี้ฝุ่นมา
สีแดงเออสี
มือ สีแดงสีมือตั้งแต่หลวงน้ำทาอุดมใจ
อืม
สีมือเลยนี่นี่คือมือที่ห้าโอ้ยเจ้าสบายบินมาสองชั่วโมง
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ดูค่อยนี่มอมแมมอยู่ลงห้องลงห้อง
เออก็เคย
ลำบาก
ก็เห็นคือกันนะคือ
หน้าสีเฮ้ยถ่ายให้หน่อยหน้าสีแดงคือกันถ่ายให้หน่อย
คือเป็น
เออพักอยู่อาทิตย์หนึงแล้วฝรั่งเศสเลย
อีกประมาณสิบหนึ่งวันที่เก้า
ต้นไม้อันยัง
อืม
คือว่า
มาเฮ็ดเวียก
คือว่าเฮ็ดเมียงเฮ็ดบ่ได้แล้วก็ฝนตกมาก็
ประมาณสองอาทิตย์
กลับไปแล้วกลับมาประเมิน
มันจะจึงไปเอา
อ่าสิสิเออสิมาสิมาอีกเอ่อสองสามเดือน
evaluate
มาทุกๆปี
ดีเลยตรงนั้นจะหนาวแล้ว
อืมดีใจดีดีใจนะดีใจมีโอกาสนะ
หิมะเยอะ แม่นแม่นแม่น
สำหรับสำหรับเราเป็นดีนะ
อ่า
มาเหมือนเฮามา มายามบ้านเนาะ
อืม
มายามที่อยู่เฮาเนาะ
อืมอืม
คือคิดคิดคือกันเนี่ย คือมาลาวแล้วเหมือนเหมือนมายามบ้าน
อืมมา
ดีใจมีความสุข
เป็นดีใจ มีความสุขหลาย
แม่ ลำบากแต่เรามีความสุขเนาะ
เออ เออ
คนฝรั่งใจดีใจดีกับคนลาว
เจ้าที่เห็นบ่ <laughs> ขอบใจเด้อขอบใจ
เอาไปแว่เพื่อนกันกันไป
อ้ายอ้ายซื้อหยังซื้อหยัง What's your name?
ซื้อมากมาก
Mark อ๋อ
มาก
Mark
มาคุยนำ
<laughs>
Pourquoi? Est-ce qu'ils savent pourquoi il y a
โอเคสบายดีสบายดี
มาอยู่ลาวนานละ
บ่นานดอก
บ่เห็นนะบ่เห็นลายเกินอย่างเงี้ย
เออสามสามมื้อซื่อๆแต่ก่อนข้อยเฮ็ดข้อยเฮ็ดเวียกอยู่ กรุงเทพ
บ่ฮู้ว่าย่องย่างเอา
ได้เฮ็ดเวียกเอ่อ
ย่อน้ำลาย
เฮ็ดเวียกอยู่กรุงเทพ
เจอก็บ่เห็น
อยู่กรุงเทพแต่ก่อนนะ
เป็นต้นลายแล้วก็
สาวปีแล้วสาวสาวกว่าปีแล้ว
แต่ก่อนเนี่ยบ่มี
อยู่กรุงเทพสามกว่าปีโอ
บ่
้
ก็บ่อยู่สาวสาวปีนะแต่ว่าข้อยเฮ็ดการอยู่กรุงเทพสาวสาวกว่าปีแล้วนะปีเก้าสิบเก้าสิบสองเก้าสิบ
โอ้ โอ้
ค่อยละมักซื้อกักเพิ่นนี่
เก้าสิบห้า
C'est le ruissellement.
โอ้
Mais pourquoi le tiers
นั่งนั่งเว้ากันก็ได้นั่งเว้ากันก็ได้เออ
นั่งลงนั่ง
Alors c'est comme quoi, est-ce que, par exemple, faire de la reforestation à certains endroits, ça
ค่อยละ มักเสื้อเก่า
อันนี้คักหลายนะ
permettrait d'éviter?
Est-ce que, est-ce que, est-ce que avant, c'est ça, est-ce que la question, est-ce que
<laughs>
ไทย
ข้อยซื้อ
ça arrive, les endroits où il y a
สไตล์
เออ ข้อยซื้อ
plus de glissement de terrain, c'est des endroits où ils ont euh, défriché euh, de la forêt, ou c'est des
ลาย เพชรนะ สำหรับให้เพื่อน อยู่ฝรั่งนะ
ชอบไหม
endroits, par exemple, où ils font de la monoculture de maïs euh, depuis beaucoup
ชอบชอบหมดทุกคนชอบ
เก่งนะเขาพูด
d'années?
Est-ce qu'ils pensent, est-ce qu'ils pensent que si on plantait des arbres, ça permettrait de lisser, de limiter les glissements de terrain?
เก่ง นะ มากันจักคนจากฝรั่ง
จักคน
มาสองคน
มาสองคน
แต่ว่าผู้หนุ่มมันอยู่นี่แหละ
Il faudrait savoir, tu vois, c'est quel type de... Ou si ça arrive, quoi, tu vois.
กินอาหารลาว
ผู้หนุ่มผู้หนุ่มผู้หนุ่มมามามานี่เรื่อยนะมานี่เรื่อย
อยู่นี่อ่ะอยู่นี่ดนดน
บ่อยู่อยู่เวียงจันทน์แต่ว่ามาเที่ยวนี่อยู่หลาย
แล้วสังเกตหน่อยนี้ว่าผู้ดอยหลายปีสิปีห้าปีสิก็ส่วนอ้อยผู้เจอก็มีเออแม่ผู้เจอก็เป็น